ภาพที่เห็นนี้เป็นภาพของคุณเมธาวีหรือคุณอุ๋มอิ๋มนะครับ ซึ่งประสบปัญหาผมบางด้านหน้า สาวๆส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะเพราะว่ามีการรวบผมบ่อยๆ ก็ทำให้ผมด้านหน้าเนี่ยค่อยๆบาง ค่อยๆบางลงเรื่อยๆนะครับ คุณอุ๋มอิ๋มใช้ฮาวิล่าแล้ว ผมหนาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เรียกว่า เรียกว่าใครเห็นก็ทักเลยแหละว่าไปทำอะไรมานะครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยขึ้นมาหนาจนเห็นได้ชัด คุณอุ๋มอิ๋มเขียนคำวิจารณ์มาให้เราด้วยครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง ก่อนใช้ฮาวิล่ามีปัญหาผมร่วงบริเวณข้างหน้าจนบางค่ะ พื้นห้องมีแต่ผมร่วงจนเครียด งานที่ทำก็ต้องพบปะกับลูกค้าทำให้ขาดความมั่นใจ ตอนนี้ใช้ฮาวิล่ามาได้สองเดือนแล้ว ผมหยุดร่วงและขึ้นใหม่เยอะ ความมั่นใจกลับคืนมาอีกครั้ง ตลอดเวลาที่ผ่านมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออื่นๆมาเยอะ แต่ก็ยังคงร่วงเหมือนเดิม ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณอุ๋มอิ๋มนะครับ ที่ช่วยถ่ายรูปมาให้ อันนี้เรียกว่าเห็นครึ่งหน้าของคุณอุ๋มอิ๋มเลยเนาะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะถ่ายมาแต่เส้นผมบริเวณที่มีปัญหา แต่อันนี้ถ่ายให้เห็นใบหน้าด้วยก็ขอขอบคุณมาก แล้วก็อยากจะให้คนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็อยากให้เปิดใจดู เพราะว่าลูกค้าที่ช่วยส่งรีวิวมาเยอะแยะตลอดมาเนี่ยจนถึงคลิปนี้เนี่ยผมยืนยันว่าเป็นลูกค้าจริงๆของเรา ถ้าซื้อไปใช้แล้วก็เก็บภาพแบบคุณอุ๋มอิ๋มไว้ครับ เก็บไว้เปรียบเทียบกันว่าแต่ละเดือนเนี่ยผมหนาขึ้นขนาดไหนนะครับ โดยปกติแล้วใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือนเนี่ยผมจะหนาขึ้นอย่างชัดเจน นั้นใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบางนะครับ อยากจะปรึกษานะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ หรือว่าใครอยากจะได้รายละเอียดของฮาวิล่ามากขึ้น ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาช่วยทำคลิปตอบให้ครับ
Havilah ฮาวิล่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ